วันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้น กระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีกับโครงการ คนละครึ่งพลัส ที่กำลังเริ่มขึ้นมาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง เป๋าตัง เริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจ วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการ คนละครึ่งพลัส ซึ่งเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี 2568 ที่รัฐบาลไทยจัดทำขึ้นมีผู้มีสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 20 ล้านคนทั่วประเทศ วิธีใช้สิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์สามารถเข้าระบบแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 การใช้สิทธิ์นี้สามารถทำได้ทุกวันในช่วงเวลา 6 ถึง 23 นาฬิกา ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้จ่ายที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการได้จ่ายผ่านการสแกน QR Code ของแอป ถุงเงิน วงเงินสนับสนุน วงเงินที่ได้รับจะแตกต่างกันไปตามข้อมูลการยื่นภาษี ผู้ที่ยื่นภาษีได้รับเงินสนับสนุนสูงสุด 2,400 บาท ผู้ที่ไม่ยื่นภาษีได้รับเงินสนับสนุนสูงสุด 2,000 บาท วิธีรับเงินสนับสนุน ร้านค้าสามารถสร้าง QR Code ผ่านแอป ถุงเงิน ได้ทุกวันในช่วงเวลา 6 ถึง 23 นาฬิกา ลูกค้าสามารถใช้แอป เป๋าตัง สแกน QR Code และชำระเงินได้ง่ายๆ เดดไลน์สำคัญ ผู้มีสิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เพื่อรักษาสิทธิ์ เงื่อนไขการใช้จ่าย รัฐช่วยจ่าย 50% ของยอดซื้อสินค้าจำกัดสูงสุด 400 บาทวันและห้ามรับหรือแลกสิทธิ์เป็นเงินสด วิธีเติมเงิน G-Wallet ผ่านโมบายแบงกิ้งของธนาคารต่างๆ เช่นกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพและอื่นๆ ผ่านแอป เป๋าตัง ที่ผูกบัญชีกรุงไทย ผ่าน QR Code จากโมบายแบงกิ้งธนาคารต่างๆ ผ่านตู้ ATM ของธนาคารชั้นนำต่างๆ ข้อมูลเพิ่มเติม วิธีสแกนจ่าย เปิดแอป เป๋าตัง เลือกปุ่ม สแกน และสแกน QR Code ของร้านค้า คำเตือน ห้ามลืม deadline สำคัญ 11 พฤศจิกายน 68 และห้ามรับเงินสิทธิ์เป็นเงินสด ข้อคิดเห็นของคุณ คุณคิดว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร มีข้อเสียหรือข้อดีอะไรที่คุณเห็น อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นเพื่อให้การอภิปรายนี้เต็มไปด้วยสีสันและความคิดเห็นต่างๆของคุณ